สวัสดีค่ะ การแถลงข่าวค่ะ 365 วันทำงาน ทำงาน ทำงานกรุงเทพนะคะ ของท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธุ์ค่ะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ เมื่อ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ท่านพ่อเมืองของเราเนี่ยท่านให้คะแนนตัวเองนะคะ เพียง 5 เต็ม 10 ค่ะโอ้ถ่อมตัวไปหรือเปล่านะคะ แอดมินเลยอยากนำเรื่องนี้มาคุยกันค่ะ ท่านพ่อเมืองของเรานะคะ ท่านกล่าวค่ะว่าการทำงานช่วงปีแรกนะคะ เน้นเนี่ย sandbox ในเรื่องต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาและสาธารณสุขนะคะ มันเป็นการทดสอบค่ะแนวคิดแล้วก็ทำต้นแบบไปด้วยนะคะ เพื่อเราสามารถขยายต่อในปีที่ 2 และ 3 ให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จในปีที่ 4 นะคะ โครงการใหญ่ๆหลายเรื่องเลยค่ะ ที่เป็นเรื่องที่ทำต่อเนื่องกันมานะคะ ตั้งแต่สมัยของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรค่ะ และพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยก็ไม่เคยเคลมนะคะว่าเป็นผลงานของท่านค่ะ เช่นนะคะ โครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำบึงหนองบอนค่ะ หรือว่าโครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำคลองเปรมประชากรนะคะ หรือว่าจะเป็นคลองบางบัวสู่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ หรือว่าจะเป็นโครงการทางยกระดับนะคะอ่อนนุชลาดกระบังค่ะ รวมถึงการศึกษานะความเป็นไปได้ของรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายบางหว่าตลิ่งชันนะคะ รถไฟฟ้าสายสีเงินและสายสีเทาค่ะ มีบางโครงการค่ะที่ทำในส่วนของท่านเองนะคะ เช่นโรงบำบัดน้ำเสียคลองเตยนะคะ และการก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลทวีศักดิ์เป็นต้นค่ะ
ก็เป็น1ปีที่ต้องเรียกว่าสนุกนะครับ แต่ก็มีหลายอย่างที่ยังต้องทำต่อผมว่าสิ่งที่เรายังทำให้ดีก็คือเรื่องเศรษฐกิจเมือง อันนี้ต้องขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจเมืองให้มากขึ้น นะสเกลสิ่งที่ทำไปแล้วให้มันครอบคลุมพื้นที่ให้มากขึ้น ตลาดเรายังไม่ดีนะตลาดก็เป็นจุดอ่อน ที่เรามีตลาดเรา11 แห่งเนี่ย หลายคนยังต่อว่าว่าตลาดเรายังทำไม่ดี ก็ต้องคงเป็นเรื่องรัดเรื่องการทำตลาด ตลาดจตุจักรตลาดสดหลายหลายแห่งที่เรายังมีอยู่นะครับ ก็คงมีหลายด้าน แต่คิดว่าที่ผ่านมาเราก็มั่นใจว่าเรามาถูกทางนะ แล้วก็ผมก็คิดว่า feedback ต่างๆ แต่ว่าคงมีข้อที่ต้องปรับปรุงครับ ก็ยินดีรับฟังทุกอย่างนะ แล้วก็ยินดีเอาข้อติชมเนี่ยไปปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ
365 วันค่ะที่ผ่านมานะคะแอดมินเนี่ยสามารถสรุปค่ะได้ 5 ข้อนะคะ ดังนี้ค่ะ คือ 1 ท่านให้ความสำคัญกับเส้นเลือดฝอยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็พยายามต่อเนื่องกับโครงการขนาดใหญ่หรือว่าเมกะโปรเจกต์นะคะ ควบคู่กันไปค่ะ
ความโปร่งใสนะครับ ผมว่าหัวใจคือ Traffy Fondue เลยฮะ ถามว่าเวลาทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะมันเรื่องเวลาด้วยประชาชนมีปัญหา แต่เราไม่แก้ให้รวดเร็วเนี่ยเหมือนเราทุจริตเวลาของประชาชนนะเขาต้องอยู่กับความปัญหาลำบากแทนจะแก้ปัญหาภายใน1อาทิตย์ใช้เวลา 3-4 เดือน Traffy Fondue เนี่ยเป็นพลังที่เปลี่ยนวิธีการทำงานของกทมเนี่ยเราเชื่อว่าข้าราชการกทมตื่นตัวแบบอย่างรุนแรงนะ เรามีคนแจ้งเข้ามาเนี่ยประมาณ 300,000 เรื่องทำเสร็จแล้วประมาณ 210,000 เรื่อง ที่สำคัญคือส่งต่อ 60,000 เรื่อง ส่งต่อที่คือส่งต่อให้การไฟฟ้านครหลวงตำรวจการประปานครหลวงมีการทำงานระหว่างหน่วยงานอย่างไร้รอยต่อ
2ค่ะท่านเปลี่ยนนะคะวิธีการทำงานโดยให้ประชาชนเนี่ยเป็นศูนย์กลางค่ะคือไม่ต้องมายึดตัวผู้ว่านะคะเช่นการแก้ปัญหาผ่าน Traffy Fondue ค่ะที่สามารถแก้ปัญหาที่ประชาชนเนี่ยเขาแจ้งเข้ามานะคะ 300,000 กว่าเรื่องค่ะแก้ไปได้ 200,000 กว่าเรื่องนะคะ และ3ค่ะท่านเนี่ยต้องการใช้เทคโนโลยีนะคะเข้ามาช่วยขับเคลื่อนการทำงานค่ะเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นตัวเปลี่ยนนะคะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในอนาคตได้ค่ะข้อ4ค่ะท่านให้ความสำคัญเรื่องความโปร่งใสมากๆค่ะโดยเปลี่ยนกรอบความคิดของข้าราชการใหม่นะคะเพราะถือว่าเรื่องสุจริตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ5ค่ะท่านต้องการสร้างภาคีเครือข่ายค่ะทั้งในและนอกประเทศเลยนะคะในการขับเคลื่อนเมืองค่ะแนวทางการทำงานดังกล่าวเนี่ยจะทำต่อเนื่องกันเพื่อนในปี2และ3ต่อไปนะคะ ตลอด1ปีที่ผ่านมาค่ะยังมีอีกหลายเรื่องค่ะถือว่าอีก11นโยบายนะคะที่ยังไม่ได้ทำค่ะทั้งเรื่องเศรษฐกิจและระบบการจราจรนะคะและในบางงานค่ะเช่นการจัดการเรื่องสายสื่อสารค่ะมันต้องยอมรับนะคะเพื่อนว่าเป็นเวลาหลายปีมากค่ะที่ประเทศไทยเนี่ยพยายามนำสายสื่อสารที่รกรุงรังนะคะแก้ปัญหาด้วยการจัดระเบียบสายใหม่ค่ะตัดสายเก่าทิ้งหรือการนำสายลงใต้ดินนะคะซึ่งเป็นการจัดระเบียบที่ก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์นะคะหรือลดความ รกรุงรังได้ค่ะเพราะว่ายังคงมีการเกิดนะคะสายสื่อสารขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่ะตามสภาพการแข่งขันย้ายค่ายที่รุนแรงนะคะขณะที่การนำลงใต้ดินค่ะก็เป็นไปอย่างล่าช้าค่ะเนื่องจากต้องเป็นหน้าที่ของการไฟฟ้านะคะในการหักเสาไฟฟ้าและก็ขุดท่อขึ้นมาใหม่ค่ะเพื่อร้อยสายไฟและก็สื่อสารลงใต้ดินพร้อมกันนะคะซึ่งมันใช้เวลาค่ะแล้วก็บางพื้นที่เนี่ยไม่สามารถขุดท่อใหม่ได้นะคะด้วยสภาพถนนและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปค่ะ แน่นอนค่ะการทำงานที่ไม่ใช่เพียงกทมนะคะมีอำนาจเบ็ดเสร็จหรือว่าดูแลเพียงหน่วยงานเดียวค่ะแต่เป็นการประสานงานนะคะร่วมกันกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเช่นค่ะเพื่อนกสทช.เนี่ยคือคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงนะคะกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ยเขามีพรบต่างหากนะคะโดยกสทช.เนี่ยเป็นผู้จัดทำแผนการจัดระเบียบสื่อสายสื่อสารค่ะและก็นำสายสื่อลงดินนะคะรวมทั้งเป็นผู้กำหนดอัตราค่าธรรมเนียมต่างๆด้วยนะคะกทมเนี่ยเป็นเพียงเจ้าของพื้นที่ค่ะก็เพียงแค่สามารถเสนอเส้นทางได้นะคะแล้วก็ยังมีกฟน.ค่ะหรือการไฟฟ้านครหลวงนะคะเขาเนี่ยจะเป็นคนอนุญาตนะคะให้พาดสายสื่อสารบนเสาแล้วก็เป็นผู้ดำเนินการหักเสานำสายไฟฟ้าลงดินค่ะส่วนผู้ให้บริการเนี่ยก็ต้องดำเนินการตามที่กสทช.กำหนดนะคะและ NT ค่ะซึ่งย่อมาจาก National Telecom Public Company นะคะหรือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติค่ะเขาเป็นผู้ให้บริการนะคะท่อร้อยสายสื่อสารและดำเนินการวางท่อร้อยสายสื่อสารค่ะซึ่งมันต้องหลายหน่วยงานมากๆนะคะในการโคกันค่ะ อีกเรื่องนะคะคือการทำงานร่วมกับข้าราชการค่ะอาจจะมีปัญหานะคะเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนใหม่ในยุคของท่านเนี่ยนะคะซึ่งข้าราชการเนี่ยอาจมองว่าท่านทำงานเร็วนะคะทำงานเร็วไปทำงานมากไปหรือเปล่านะคะนอกเวลาก็เยอะนะคะทำแม้วันหยุดค่ะแน่นอนค่ะคนที่ไม่ขยันนะคะก็คงไม่ชอบเท่าไหร่ถูกไหมคะและข้าราชการที่ไม่สุจริตเนี่ยก็คงไม่ชอบเพราะท่านเนี่ยมีกระบวนการต่างๆที่ทำงานอย่างรอบคอบนะคะแล้วก็เน้น Open Data ค่ะคือเปิดเผยและตรวจสอบได้นะคะมีเทคโนโลยีค่ะมาช่วยนะคะให้ขั้นตอนผ่านคนน้อยที่สุดค่ะเพราะว่าใช้เทคโนโลยีขับเคลื่อนนะคะลดคอร์รัปชันนั่นเองค่ะเน้นความโปร่งใสนะคะส่วนกระแสในโซเชียลค่ะหลังจากท่านแถลงนะคะก็มีทั้งผู้เชี่ยวชาญนะคะและไม่แน่ใจว่าเชี่ยวชาญหรือไม่นะคะแต่ขอมีบทนะคะออกมาระบุค่ะว่าท่านผู้ว่าชัชชาติของเราเนี่ยไม่มีผลงานเลยนะคะ ก็แล้วแต่คนจะมองค่ะเพราะว่าถ้าไม่มองก็คงไม่เห็นถูกไหมคะการที่ท่านเนี่ยเคยกล่าวไว้ค่ะเพื่อนว่าการทำงานสไตล์ท่านเนี่ยการไลฟ์เนี่ยจะว่า PR ก็ได้นะคะแต่มันไม่ใช่การสร้างภาพค่ะมันคือการพาพวกเราเจ้าของภาษีไปตรวจงานค่ะคนที่ไม่ชอบนะคะไม่เคยดูและไม่อยากดูและไม่เปิดใจที่จะดูรับฟังนะคะแน่นอนค่ะก็จะไม่เห็นนะคะการทำงานสไตล์ท่านเนี่ยการลงพื้นที่การให้เกียรติทุกคนค่ะทุกคนเท่าเทียมนะคะต้องฟังทีมงานค่ะท่านบอกเสมอว่าลูกน้องเนี่ยเก่งกว่าเราเยอะนะคะอย่างตอนไปดูน้ำท่วมนะคะท่านจะถามนะคะว่าตั้งปั๊มตรงไหนดีนะคะหน้าที่ของเราเนี่ยหรือหน้าที่ของท่านเนี่ยท่านบอกเนี่ยท่านต้องถามเขาว่าเขาขาดอะไรต้องการอะไรเพิ่มไม่ใช่ไปบอกหรือไปสั่งว่าต้องทำอะไรนะคะ เพราะท่านบอกลูกน้องท่านเก่งนะคะแล้วก็รู้ดีกว่าเราค่ะที่มีคนบอกว่าท่านทำงานข้ามหัวไม่มีนะคะทุกคนทำงานเป็นทีมค่ะใครเก่งตรงไหนก็ทำตรงนั้นค่ะคนที่เก่งเรื่องเทคนิคก็ทำนะคะอย่างท่านเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนท่านก็ฟังให้เยอะค่ะท่านบอกไม่ต้องพูดมากฟังให้เยอะแต่ว่าพูดมากแค่ตอนไลฟ์นะคะและท่านก็จะไลฟ์ต่อไปค่ะ แน่นอนค่ะถ้ามีความดีเนี่ยทั้งหลายความดีที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านยกให้ทีมงานนะคะแต่ถ้ามีข้อบกพร่องท่านขอเป็นผู้รับผิดชอบเองค่ะ แอดมินก็เห็นใจท่านนะคะแล้วก็ทีมงานท่านค่ะก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะคะลุยต่อค่ะและแอดมินก็จะดูไลฟ์ท่านต่อไปเช่นกันค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ